ครับสวัสดีครับเซลเปียกนะครับจากนิสสัน เอส เค ชัวร์ by เซลเปียกนะครับวันนี้เซลเปียกก็พามาชมบรรยากาศในการปล่อยรถนะครับ ที่นิสสัน เอส เค ชัวร์บางบัวทองนะครับ ก็ ส่วนด้านหลังนี้ครับเป็นทีมอ่าเป็นทีม B นะครับเป็นทีมของพี่บอยนะฮะปล่อยรถ อ่าอเมร่านะครับสีขาวนะครับสองคันที่จอดอยู่นะครับ วันนี้เรามีปล่อยทั้งหมดเจ็ดคันเลยนะครับเจ็ดคันเลย นะครับผมบรรยากาศก็จะคึกคื้นหน่อยครับเป็นวันหยุดเป็นวันอาทิตย์นะครับผม อ่าถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถเข้ามาคุยที่นิสสัน อ่า เอส เค ชัวร์ by เซลเปียกนะครับ ปีใหม่ครับยังทันครับยังยังทำไฟแนนซ์ทันอยู่นะครับถ้าเกิดคนลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ นะครับ ก็จะมีอเมร่านะครับสองคันนะครับเป็นสีขาวนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีสีเทานะครับ สีเทาแล้วก็นิสสันโน้ตนะครับ นะครับวันนี้ก็จะ เป็นดูเยอะๆนิดนึงนะครับเป็นวันอาทิตย์วันหยุดนะครับอ่าส่วนด้านหลังเป็นพี่บอยนะฮะเป็นทีมงานทีม C ของเรานะฮะ อ่าเป็นทีมงานทีม C ของเราวันนี้ทีม C ก็มี มีปล่อยรถเลยนะครับเป็นเทอร่านะครับสีเทานะครับเดี๋ยวเปียกพามาดูนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูเทอร่ากันครับ โอ้คันนี้สวยครับสีเทานะครับ ปกติแล้วเราจะปล่อยแต่สีแดงนะครับวันนี้ปล่อยสีเทานะครับสวยมากครับสวยมาก นะครับผม ครับ จะดูคึกคืนเป็นพิเศษครับวันนี้ เป็นวันอาทิตย์เนาะ ครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นอเมร่าสีดำนะฮะอ่าตัวนี้เป็นสเกิร์ตของลำกานะครับตัวนี้ถือว่า สวยครับหล่อด้วย นะครับ ลูกค้าสามารถ request อ่าอยากได้แบบไหนรุ่นไหนนะครับ ก็เข้ามาคุยกันครับ อ่านิสสัน เอ เค ชัวร์ by เซลเปียกนะครับหรือ Walk in เข้ามาที่นิสสัน เอ เค ชัวร์บางบัวทองนะครับสำนักงานใหญ่นะครับก็จะเจอกับเซลเปียกแล้วก็ทีมงานนะครับ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศอีกรอบนึงครับ อ่าเห็นแวบๆว่าคุณตั้มหรือเปล่าครับอ่าคุณตั้มมีปล่อยรถด้วยครับวันนี้อ่าคุณตั้มสวัสดีหน่อยครับโอ้โห วันนี้มีปล่อยรถนิสสันโน้ตใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นนิสสันแจ๊สครับ
อ๋อ โอเคฮะ <laughs> ครับผม ก็ดูบรรยากาศนะครับ ก็อบอุ่นดีนะครับ วันนี้นะครับอ่าก็มีคุณลูกค้านะครับ ให้ความสนใจแล้วก็ อ่ามารับรถแล้วก็ให้ความไว้วางใจมาที่นิสสันเอเคชัวบางบัวทองเรานะครับ หรือถ้าอยากได้แคมเปญอันไหนแบบไหนอยากได้ของแถมแบบไหน rate ผ่อนแบบไหนนะครับถ้าเข้ามาคุยกับเปียกได้ครับนิสสัน เอส เค ชัว by เซลเปียกนะครับผม ก็อย่าลืมทักมานะครับ วันนี้ พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ